ที่จังหวัดชัยนาทครับจัดพิธีสรงน้ำและห่มผ้าพระบรมธาตุเจดีย์ศรีชัยนาทพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่วัดพระบรมธาตุวรวิหารพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาทนายสมบูรณ์สิริเวชผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทพร้อมด้วยนางจุฬาภรณ์สิริเวชนายกเหล่ากาชาดจังหวัดชัยนาทและพระสุธีวราภรณ์เจ้าคณะจังหวัดชัยนาทเจ้าอาวาสวัดพระบรมธาตุวรวิหารประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมรองผู้ว่าราชการจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนชาวจังหวัดชัยนาทร่วมประกอบพิธีนำน้ำสงฆ์และผ้าห่มพระบรมธาตุพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลอุทิศแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทได้เป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยและเปิดกรวยถวายราชสักการะเบื้องหน้าโต๊ะหมู่ประดิษฐานพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เจ้าหน้าอ่านหมายรับสั่งจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทอัญเชิญน้ำสงฆ์พระราชทานไปสงพระบรมธาตุเจดีย์ศรีชัยนาทแล้วอัญเชิญผ้าห่มพระบรมธาตุพระราชทานและประชาชนร่วมพิธีเวียนรอบพระบรมธาตุจำนวน3รอบก่อนจะอัญเชิญผ้าพระราชทานขึ้นห่มพระบรมธาตุเจดีย์ศรีชัยนาท